ลาออกระหว่างเกมอ่ะคุมคุมอยู่คุมคุมอยู่ปุ๊บเฮ้ยกูไม่เอาแม่งแล้วกูเดินหนีเอาไปเลย อย่างนี้ได้เหรอ
มันไม่ได้ไหม
เมื่อวานเนี่ยจบ สองหนึ่ง โค้ชชูก็ลาออกเลยแต่โค้ชชูก็เป็นโค้ชที่ตกงานไม่นาน
ครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวก็จะมีทีมเอาไปทำ
พี่ทำบอลมาพี่ไม่เคยไปสนามสุโขทัยเลยไม่เคยไปแข่งไม่เคยเจอไม่เคยตอนพี่ทำคุมไทยลีกก็ไม่เคยเจอ
อยากไปไหมล่ะ
ไม่พูดถึงว่าเฉยๆพูดถึงให้ฟังเฉย
แล้วล่าสุดวันนี้ไง
เออ
ล่าสุดเลยวันนี้เลยจริงๆมีคนเล่าให้ฟังเมื่อวานว่าลาออกในระหว่างเกมได้เหรอวะ
ไม่ได้สิ ไม่ได้
เชียงรายสุโขทัยไงเมื่อวานนี้
อืมเชียงรายสุโขทัยเป็นโค้ชชู
อืม โค้ชจูเฮ้ยเดี๋ยวก่อนบอลพี่จุนมันการลาออกมันแบบถ้าเราออกระหว่างเกมต้องทำยังไง
เออโค้ชชู มันไม่ได้ดิ
ผมผมถามพี่หน่อยลาออกระหว่างเกมอ่ะคุมคุมอยู่คุมคุมอยู่ปุ๊บเฮ้ยกูไม่เอาแม่งแล้วกูเดินหนีเอาไปเลย อย่างนี้ได้เหรอ
มันไม่ได้ไหม
ๆไม่ชูน้องพี่แหละแต่ถามว่าด้วยด้วยว่า
เอาผมถามพี่หน่อยอ่ะในในในเคสแบบเนี้ยอันนี้วันนี้ผมฟังมานะ
มันต้องทำหน้าที่ให้จบก่อนแล้วก็มาแสดงว่าเห็นปัญหาอะไรหลังจากจบการแข่งขัน
เออ หรือว่าครึ่งหลังนี่ที่ที่ไม่อยู่นี่คือเลยเล่นดีครึ่งหลังอะ
เออ เอาจริงเหรอเล่นดีครึ่งหลัง
โอ้โห
เล่นดีเล่นโคตรดีเลย
ครึ่งหลังเล่นโคตรน่าเสมอเลย
เล่นโคตรดีเลย
ครึ่งแรกคือครึ่งแรกคือครึ่งเชียงรายเลยอะเชียงรายนำเร็วอะสามนาทีนำแล้วมั้งแล้วก็มาได้สองศูนย์อะ
เออ
ไม่
นาทีเดียวก็นำแล้ว
เออเนี่ยลูกนี้ลูกนี้ลูกสองศูนย์แล้ว
อันนี้ลูกสองศูนย์นาที
ลูกแรกคิมจีมินลูกที่สอง
ใช่
ใช่
นี่เป็นฟิลิเป้
ใช่มันเป็นลูกแถมไอ้นี่ลากตัดในฟิลิปเป้ลากตัดในมายิง
อ่า คือคือพอได้สองศูนย์นะเข้าสู่เชียงรายเลย
อืมใช่ตีหัวเข้าบ้าน
อ่าตีหัวเข้าบ้าน
รับรับเลย
ไม่
รับปุ๊บ
คือในมุมพี่อะที่ที่ตู่ถามในบอลใช่ไหมคือมันถึงแม้ผลแข่งขันหรืออะไรไม่มันต้องทำหน้าที่ตัวเองให้สมบูรณ์ก่อนแล้ว
อืม
อืม
ค่อยมาแสดงออกเออแล้วมันจะทำให้เขาเรียกว่าคุณภาพมันจะไม่มีคำถามอ่ะ
ให้จบไปเลย
อ่
อ่า
เออ
า
อ่าใช่ใช่
เราจบด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่า พี่ว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นในระหว่างห้องแต่งตัวแหละพักครึ่งแหละ
อ่าครับครับอ่ะก็เมื่อวานเนี่ยจบ
เออ
สองหนึ่ง โค้ชชูก็ลาออกเลยแต่โค้ชชูก็เป็นโค้ชที่ตกงานไม่นาน
ครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวก็จะมีทีมเอาไปทำ
เชื่อว่ามีทีมอยู่ในกรุงเทพเนี่ย
ก็จะเริ่มทีสองเอาเอาอีกแล้วเหรอ
อ๋อใช่ใช่เออ
เอาเราเราเรา
ได้ได้
spoil อะไรเนี่ย
เอาเปล่าเปล่าพี่
เราเรา spoil อะไร
น้องเป็นคนหางานเก่งเอออะไรเงี้ยน้องเป็นคนหางานเก่งพี่ก็เชื่อว่าเชื่อว่าแล้วน้องเป็นคนที่แบบไม่ได้มีบรรทัดฐานในเรื่องของฐานเพดานเงินสูงเขาก็หาทีมง่าย
อ๋อ เออ อ่า พี่จุนมาคุมสุโขทัยไหมครับ
อย่าเลยครับ
เอาเดี๋ยวเข้ารายการไม่ทัน
พี่เออไกลอีก
ไม่แต่ว่าทางนู้นเขามีหนามบินนะ
อ๋อ
บางกอกแอร์เวย์นะ
ไม่แต่คือปัญหาถ้าถ้าไปดูสุโขทัยจริงๆอ่ะเขาเจอโปรแกรมหนักมากนะ
ใช่คล้ายๆ
อ่านี่โปรแกรม
เขาเขาบุกเขาบุกไปแพ้บุรีรัมย์คือศูนย์หนึ่ง
คล้ายๆลำพูนเลย เออ ใช่
เปิดบ้านแพ้ทูแบงคอกสามศูนย์แล้ว
เออ
อ่า
เกมนั้นเล่นในบ้านเจอเชียงรายแพ้สองหนึ่งเท่ากับว่าเอา
เกมนี้เยือนเกมนี้เยือนเชียงราย
อ่าใช่คืออ่าถูกก็เท่ากับว่าสามเกมเนี้ย
เชื่อ เออ
มันเป็นเกมหนักหมดเลยนะพี่
เชื่อไหมพี่ทำบอลมาพี่ไม่เคยไปสนามสุโขทัยเลยทุ่งทะเลหลวงพี่ไม่เคยไปเลย
อ่า
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยไปแข่งไม่เคยเจอไม่เคยตอนพี่ทำคุมไทยลีกก็ไม่เคยเจอ
อยากไปไหมล่ะ
ไม่พูดถึงว่าเฉยๆพูดถึงให้ฟังเฉยๆว่าเออเราไม่เคยไปสัมผัสสนามพี่ชอบนะ
พูดอย่างนี้ spoil อะไรหรือเปล่า
ดูดู ดูใน Google ดูใน Google เอ้ยบรรยากาศสวยเว้ยเออสนาม
ถ้าถ้าตอนนี้พี่ห้ามพูดว่าทุ่งทะเลหลวงต้องพูดว่าทะเลหลวงอย่างเดียว
อ๋อ
เออเมื่อกี้ทิ้งท้ายไว้นะ
ทะเลหลวงสเตเดียม
อ๋อ
บรรยากาศสวย
บรรยากาศสวย
spoil อะไรหรือเปล่า
ไม่มี ไม่มีไปไหน
โอ้หัวจะปวดนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับสุโขทัยก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีแต่ว่าทรงสุโขทัยก็จะประมาณ
อ่ะ
ไม่คิดเลยเอาน่ะ
นี้แทบทุกปีอยู่แล้ว
วันไหนที่บักโจ้มันฟอร์มกลับมาเดี๋ยวทีมมันก็กลับมาเชื่อ
ครับ
อืม